ออกมาข้างนอกแล้วทุกคน อมลูกอมมาด้วยเพราะว่ากินกระเทียมมาเยอะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกเดี๋ยวไปเดินซื้อของแต่คนว่าเหม็นกระเทียมก็เลยอมลูกอมมิ้นท์มาด้วยนะ ก็เดี๋ยวไปดูนะว่าเราจะไปซื้ออะไรบ้าง ฝนเพิ่งตกเลยนะทุกคนพื้นแบบเปียกๆเลย แต่ว่าแดดออกดี ฟ้าสวยจังเลยวันนี้
เดินมาถึงร้านค้าแล้วก็ซื้อของเสร็จแล้วนะ ตอนซื้อของก็ไม่ได้ถ่ายคลิปหรอก เพราะว่าเคยถ่ายให้ลงลงให้ดูแล้วใช่ปะล่ะที่เราถ่ายแล้วพนักงานเดินมาบอกว่าเออห้ามถ่ายนะอะไรเงี้ย แล้วเราอ่ะมันเป็น นางลูกหลวงพ่อมั่นเนาะ เราก็ไป search ในเน็ตจริงๆมันมันไม่ได้จริงๆ เพราะว่า คิดว่านะ คิดว่าห้างอ่ะเขาคงไม่อยากให้ลูกค้าท่านอื่นกดดันอะไรเงี้ย แล้วก็ ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี้ยมันเป็นที่ส่วนบุคคลอ่ะ มันเป็นที่ของซูเปอร์มาร์เก็ต มันก็ต้องปฏิบัติตามกฎของซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่ให้ถ่าย แต่ถ้าแอบแอบถ่ายอะไรเงี้ย ก็ไม่มีใครว่าหรอก ถ้ามีคนเห็นก็อาจจะโดนว่าได้ แต่ว่าที่สาธารณะตามท้องถนนตามอะไรเงี้ย ที่ที่คนเยอะๆอ่ะ แฟนเราบอกว่าถ่ายได้ ถ่ายได้เลยอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นสาธารณะนะ ใครจะทำอะไรก็ได้นะ อันนี้ซื้อของเสร็จก็เอาถุงมาใส่เองนะ ถ้าเกิดไม่เอาถุงมาใส่เองก็จะต้องซื้อถุงนะ
หนักมาก ตอนแรกน่าเอารถเข็นมาแต่ว่าถ้าเอารถเข็นมาแล้วมันจะเหมือน เหมือนยายเข็นรถเข็น อันนี้อยากชิคก็เลยถือเอานะ พอถือเอาแล้วเป็นไง หนัก ก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรเยอะนะ เพราะว่าถือซื้อเยอะไม่ได้ แค่นี้ก็หนักมากแล้ว เดี๋ยวเอาให้ดูที่บ้านว่าซื้ออะไรมาบ้างนะ กลับมาแล้วทุกคนไปซื้อของมาถือของจนเจ็บ เจ็บตรงเนี้ย เรามันเป็นยังไงไม่รู้ชอบเจ็บง่ายเหมือนเวลาอะไรมาบีบเนื้อแบบอย่างเงี้ย บีบบีบเนื้อแบบอย่างเงี้ยจะเจ็บ น่าจะเป็นที่ <laughs> ชั้นไขมันหรือเปล่า เพราะปกติมันไม่น่าเจ็บอย่างนั้นนะ ชั้นไขมันหนา ก็เลยบีบแล้วก็เลย ชั้นไขมันไปกด นี่นะของที่ซื้อมาทั้งหมด ใส่ถุงเหลืองมาเพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าประหยัดได้ไม่ต้องซื้อถุงที่เขาเนาะ เราจะมาอวดว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะจ๊ะ อันแรกก็คือครัวซอง ครัวซองนี้ถูกอันละ อันละสิบห้าบาท สิบเจ็ดอะ ไม่ใช่สิบห้าหรอก สิบเจ็ด แต่ก็ถามว่าอร่อยเวอร์ไหมก็คือไม่นะ ก็แบบกินได้อะ แล้วก็สตรอเบอรี่ อุ้ยสตรอเบอรี่โดนกดนะช้ำเลยอะแม่ สตรอเบอรี่แค่ ถุงนี้มัน ห้าร้อยกรัม ครึ่งโล ครึ่งโลสามยูโร สามสิบห้าคูณสาม เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้าบาท ครึ่งโลหนึ่งร้อยห้าบาท ไม่แพงนะ ได้อยู่ แต่ปกติถ้าเกิดหน้ามันอ่ะ มันจะถูกกว่านี้ แล้วก็องุ่นนะ องุ่นก็สามจุดสอง ไม่ใช่ สองจุดสอง ก็ประมาณเจ็ดสิบบาทครึ่งโล ก็โลร้อยสี่สิบอะไรเงี้ย ก็ไม่ต่างจากเมืองไทยมากนะ พูดถึงอะ แล้วก็อันนี้ไข่ ไข่สิบฟอง สองยูโร สิบฟองเจ็ดสิบ แต่ว่ามันเป็นไข่แบบไอ้นี่นะ อันนี้ไข่เลี้ยงแบบปล่อย ปกติมันจะมี M กับ L นี่ได้ M มาไม่เลิศเลย ปกติอะถ้าเกิด M กับ L ราคามันเท่ากัน ปกติราคามันเท่ากัน เรามักจะเอา L เพราะว่า L มันใหญ่กว่ากันแบบเห็นได้ชัดอยู่นะ แล้วที่เราทำพะโล้ไปไข่หมดบ้านก็เลยจำเป็นต้องซื้อซื้อมานะ จำเป็นต้องซื้อมา แล้วก็อันนี้หมู หมู หมูสับสองยูโรกว่า ร้อยกว่าบาท แล้วก็อันนี้เป็น เอ่อ วิปปิ้งครีมนะ เดี๋ยวอาจจะมาทำสปาเกตตี้คาโบนาร่านู่นนี่นั่น และนี้ก็เป็นไก่นะ น่องไก่สามน่อง มันลดราคาจาก สี่จุดเก้าเก้า ลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ไม่รู้ว่าสามกว่ามั้ง แต่ว่ามันหมดอายุพรุ่งนี้ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะต้มเลย มันจะได้ไม่ มันจะได้ไม่เป็นไรนะ แล้วก็อันนี้ ปกติเราไม่ชอบกินช็อกโกแลต เราเป็นคนแปลกๆปะ ไม่ชอบกินช็อกโกแลต เพราะว่ามันหวาน หวานแบบแสบคอไม่เลิศอะ แต่ ซื้อนี่มา <laughs> คือไม่ชอบกินช็อกโกแลต ถ้าให้เลือกช็อกโกแลตอย่างใดอย่างหนึ่งจะเลือก white chocolate เพราะว่ารู้สึกว่า white chocolate มันมีความนุ่มนวล มีความนมนม มันจะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยหวานแสบคอเหมือนพวกช็อกโกแลตธรรมดาอะไรเงี้ย ก็เลยจะกิน white chocolate ได้ก็เลยซื้ออันนี้มานะ อันนี้มันน่าจะลดราคาอยู่ หนึ่งจุดสองเก้า ยูโรก็ประมาณ ห้าสิบบาทอะ เราเคยซื้ออีแบบเนี้ยไปฝากพี่ที่ทำงานที่เมืองไทย แต่นั้นเป็นช็อกโกแลตธรรมดา แล้วเขาเอา เอ่อ แมคคาเดเมีย ข้างในมันจะมีแมคคาเดเมียใช่ป่ะ แล้วเขาเอาแมคคาเดเมียอีกอันนึงเต็มๆอ่ะ ยัดเข้าไปเพื่อเพิ่มอรรถรส ก็เลิศอยู่นะ แต่ว่านี้ก็น่าจะเลิศอยู่จริงๆอ่ะ ลดน้ำหนักอยู่ไม่ควรซื้อมาเลยนะ อีโคสองด้วย แต่ไม่เป็นไร ลดน้ำหนักแบบ แบบใดนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนที่เราไปซื้อมาวันนี้ของทั้งหมดนี้หมดไป สิบแปดจุดเก้า ยูโร ก็ประมาณ เท่าไหร่ เจ็ดร้อยบาท โดยประมาณนะ ไม่ถึงเจ็ดร้อยด้วย เจ็ดร้อย ไม่ถึงเจ็ดร้อย เพราะว่าถ้าเจ็ดร้อยต้องยี่สิบยูโรเนาะ เกือบเจ็ดร้อย ก็ได้อยู่นะ เราไม่ได้ซื้อของเยอะ เพราะว่าเรายังมีของบางส่วนอยู่ในตู้เย็นที่เราไปซื้อ เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราต้องทำงานไง แล้วเวลาที่เราเลิกงานอ่ะ ห้างมันยังไม่เปิด ถ้าจะรอก็นานง่วงอะไรเงี้ย แล้วเวลาที่เราไปทำงานอ่ะ ห้างที่เปิดอยู่อ่ะมันอยู่ไกล มันต้องเดินอ้อม แต่ห้างที่อยู่ตรงข้ามที่ทำงานอ่ะ มันปิด มันปิดสองทุ่ม เราเริ่ม เราเริ่มงานสามทุ่มไง มันก็ไม่พอดีกัน ก็เลยเออซื้อของตุนไว้ แล้วก็เวลาที่เราเลิกงานหรือก่อนเริ่มงานก็จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะ ก็เป็นการเตรียมกระเตรียมการนะ ไม่ได้อยู่ๆก็ไม่มีอะไรจะกินตอนช่วงระหว่างอาทิตย์ที่ทำงานก็จะต้องสโลสเลลุกไปซื้อของอีกก็ไม่มีอารมณ์นะ แล้วเราไม่ค่อยชอบออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกก็ต้องแต่งหน้าแต่งตัวใช่ปะ ไม่แต่งก็ได้แต่ ทำไมต้องไม่แต่งอะก็แต่งก็ดีนะ แล้วผมวันนี้ก็ เลิศ เราทำผมอย่างนี้ใช่ปะ ตั้งใจทำให้มันชี้ออกมาอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นสไตล์นะ ชี้ออกมาอย่างนี้ แฟนเราบอกว่าผมเธอแปลกอะตรงเนี้ยมันชี้ออกมา มันไม่แปลกมันดี ก็ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย